สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซน4 patch อัปเดตวันนี้กับไอเทมใหม่นะคะ Paladin Egg กับ Smile Egg Paladin Egg เนี่ยก็จะฟองละ 39 บาท Smile Egg เนี่ยจะน่าสนใจกว่าคือแค่ 9 บาทเท่านั้น แล้วก็จะมีไอเทมใหม่คือเซต B-Boy นะคะ แล้วก็จะมีไอเทมเทพๆหลายอย่างที่มารวมอยู่ในนี้ อย่างแหวนนกฮูกหรือว่าปีกขาวนะคะ ปีก Angel Wing แล้วก็รวมถึงมีหางเสือด้วย ก็ทำให้วันนี้เนี่ยเพิ่งเอา Smile Egg เข้ามาก็โหคนเปิดอย่างถล่มทลายเลยนะ คือเปิดกันรัวมากจนไม่ไหวอ่ะ ต้องขอมาลองเปิดบ้างว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า ส่วน Paladin Egg เนี่ยคือสามารถดูชุดได้นะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะของ Zone4 ก็จะคล้ายๆแบบเป็นนักเวทในเกมอื่นๆนะคะ พาลาดิน เปิดแล้วก็จะได้ของพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เขาปล่อยของจริงหรือเปล่า แต่เห็นหลายๆคนเขาเปิดกันก็มันก็ออกจริงๆนะ เยอะจริงๆนะ Smile Egg อะ เดี๋ยวลอง Smile Egg ก่อนละกันนะคะ 20 ฟอง จะได้ชื่อขึ้นกับเขาหรือเปล่านะ ฟองแรกนะคะ โอ้ย ได้หมวกเพนกวิน เอามาทำไม เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันเป็นถาวรหรือเปล่า นี่นะคะ เพนกวินถาวร แล้วก็หมวก คืออะไรไก่ใช่ไหมเนี่ย ถาวรนะ คือเปิดฟองนึงอ่ะ มันได้ถาวรเลยนะเนี่ย เผื่อเราจะได้หางเสือ แหวนเพนกวิน หูฟังนะคะ หัวไก่ แต่เป็นสีม่วงนะ เอาอันนี้ได้บัตรเกฟนะคะ ตอนนี้ก็แสนกว่า บัตรเฮดโรดเริ่มจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะ แต่เรายังหวังที่จะได้หางเสืออยู่แล้วไง เริ่มมาเป็นบัตรลงดันแล้วนะ เริ่มลามมาถึงบัตรปาร์ค เทมเพิล กันแตกนะคะ เริ่มกากลงเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมาเปิด Paladin Egg ก่อนละกันนะคะ ได้ของวันนะ มันจะได้ถาวรไหมฮะ ได้เป็นรองเท้านะคะ ใบที่2ได้รองเท้าเลยนะ ใบที่3ได้ไข่เขียวนะคะ อันนี้เป็น เปิดได้เป็นไข่สุ่มเซตพาลาดินนะคะ 3 วัน ได้เป็นชิ้นส่วนนะคะ 1 ชิ้น 3 วัน แต่ไม่รู้เป็นส่วนไหน อันนี้ได้ยูนิคนะคะ กางเกง เนี่ยดูด้านล่างจอนี้ก็คือมีคนเปิดไข่อย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะ เราก็เผื่อจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีในนั้น โข่ง7อัน ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะ หรือเปล่า อุ้ย 39 บาทไม่คุ้มนะคะ 97 แต่ก็คือยังดีกว่าได้อันเดียวหรือว่าได้ยาปั๊มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าได้เป็นโข่งหรือได้เป็นที่ส่องอะ เรายังใช้ได้นะ คือมันไม่น่าเจ็บใจถ้าเปิดมาแล้วได้บัตรลงดันหรือว่า บัตรแบบปาร์คอะไรเงี้ย เอามาทำไม อันนี้ได้เป็นแบบวันนะคะ เปิดไป10แล้ว แล้วเปลี่ยนไปเปิดสมายบ้างนะคะ คือมันออกเป็นบัตรลงดันเยอะอ่ะ นี่ได้เป็นหูฟัง ไม่อยากได้หูฟังอ่ะ อยากได้ของใหม่อ่ะ หางเสือ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เป็นเหมือนแบบคำอธิบายมันจะเป็นเหมือนเป็นถุงน้ำที่ เราพกไปดื่มในทะเลทรายนะคะ ได้กุญแจ กุญแจไม่คุ้มนะ ของมีเดียม เหลือ5ฟองแล้วนะคะ เป้เพนกวิน ถ้าได้บัตรลงดันเนี่ยถือว่าไม่คุ้มเลย ได้ของถาวรก็ยังพอเหมือนเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เหลือฟองสุดท้ายแล้วอะ ได้แต่เพนกวินนะคะกับไก่หางเสือไม่ออกนะ มาลุ้นพาลาดินต่อว่าจะได้รีเจน กี่ชิ้น ได้ยูนิคนะคะ รัวๆไปเลย ไม่มีอะไรจะเสียนะคะณจุดนี้ เปิดได้ไข่เขียวก็เอาไข่เขียวไปลุ้นอีกนะ รองเท้ายูนิคอ่ะ ไม่อยากได้อ่ะ หน้ายูนิค รีเจนมาหน่อยเถอะ เริ่มจะท้อนะคะ เหลือ2ใบ สงสัยดวงจะหมดแล้ว ใบสุดท้ายนะคะ โอ้ย เซ็ง ก็ เปิดนะคะ ไข่สมายไป10ฟองนะ 20 ฟองนะคะ อย่างละ20 ก็ได้ของถาวรมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ก็คือได้มาเปิดไป 20 ฟอง ได้มาแบบ ของกากๆอะนะ ประมาณ 20 10 กว่าชิ้น คือมัน อันนี้มันไม่ได้แบบ status อะไรดีเลย พวกนี้ก็คือของเก่าอะที่เคยได้มาแล้ว มีอันเนี้ยใหม่ แต่มันก็ไม่ได้บวกดีอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ อีหัวไก่เนี่ย ก็น่าจะขายได้อยู่นะ เอาไปย่อยเอาไปอะไรก็ได้อยู่นะคะ ของไฮ แล้วก็ได้เป็นพวกบัตรลงดันเยอะ แล้วก็ไข่เขียวนะคะ โข่ง ที่2นะคะ แล้วก็เปิด ไข่พาลาดินนะ ได้แต่ยูนิคนะคะ คือได้รีเจนมาอันเดียว 7 วันด้วย เซ็งอะ นอกนั้นก็จะเป็น Unique นะคะ Unique กี่อัน 1 2 3 4 5 อันนะคะ Unique 5 อันได้เจน 7 วัน 1 อัน ถือว่าถ้าให้มาเปรียบเทียบนะ ราคานะคะ คือพาลาดินนะมันฟองละ 39 บาทอะมันจะแพงหน่อย ถ้าเกิดเราเป็นพวกทุนน้อยนะคะ เราเปิด Smile Egg ดีกว่า มันจะได้ คือมันได้ของชัวร์ๆอยู่แล้วอะถึงไม่ได้เป็นไอเทมก็ได้เป็นของกดใช้ก็ถือว่าไม่ขาดทุน มันไม่ขาดทุนนะคะ คือมันเอาไว้ใช้ได้ หรือไม่ก็เก็บไว้ขายได้นะคะ ก็วันนี้มาเกาะกระแสไอเทมใหม่นะคะ ก็ฝากไว้ละกันใครสำหรับใครที่อยากลงทุนนะ กระหน่ำไปเลยรัวๆค่ะ Smile Egg